ทุกคนเก็บเห็ดแล้ว เริ่มกันที่ข้างทางค่ะ นี่ กำลังงาม เดี๋ยวเรา ไปดูมุมกล้องอีกทีหนึ่ง หวังว่ามันจะเห็น ลอง สวยๆเลยค่ะทุกคนค่ะ อากาศร้อนมากเลยค่ะ วันนี้สามสิบองศา หวังว่าเห็ดเราจะไม่แห้งก่อน โอเค อุ้ยทุกคนดูสิกำลังขึ้น ตรงนี้ กำลังเกิดเลยค่ะ เริ่มแห้งแล้วนะเนี่ยทำไมแห้งเร็วจังเลยอะ มันร้อนนะเนาะ ฝนเพิ่งตกหนักไปแค่เมื่อวันก่อนเองนะคะ แต่ว่าอากาศมันสามสิบองศาไง วันนี้ก็มาหลังเลิกงานอีกแล้วนะคะเหมือนเดิม แต่วันนี้ติดกล้องมาด้วย ในการให้เขาโต นี่ทางนี้โอ้ดูดิตามทาง เกือบมองไม่เห็นนะสีมันซีดมากเลย แต่ขายังใหญ่อยู่ โอ้ยนี่คนตรงนี้โอ้ย ดูค่ะ โอ้ขอบคุณมากดูดิดูดิ ตรงนี้ก่อน โอ้ดูดิตรงนี้แห้ง แห้งแบบ เนี่ยเอาไม่ได้ มันก็เริ่มละขอบขอบเริ่มแห้ง โอ้เธอจ๋าทำไมแห้งเร็วอย่างนี้ จุบ มันกรอบมากเลยนะคะทุกคน ต้องค่อยๆแงะ หรือไม่ก็งัดมาทั้งห่วง <laughs> งัดมันมาทั้งยวงแล้วมันก็แตก ขาไหมน่าอร่อยจังเลย ดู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  โอ้ย ขอบคุณค่ะขอบคุณ ดีใจมาก นึกว่าจะไม่ได้ ก็เห็นรอยเต็ม เห็ดก็เกิดเร็วนะเนี่ย อืมสวยเลยค่ะ เก็บสะอาดไปจากป่าเลยนะคะทุกคน แล้วก็ ถึงเวลาเราก็ขายเลยค่ะ เทขายทั้งแบบนี้เลยค่ะ เนี่ยสวยอย่างเงี้ยเลย อู้ กลุ่มนี้ไหม ไม่มีแล้วยังเห็นอีก <laughs> เอาให้หมดค่ะทุกคนจ้ะ เข้าป่าคนเดียวนกชอบแบบ เก็บแบบเงียบๆนะคะ ถึงว่ากระซิบกระซาบไม่ใช่อะไร เพราะว่าเราฟังเสียงธรรมชาติค่ะ เผื่อเผื่อสัตว์ป่าเขาเดินมาอะไรอย่างเงี้ย เราจะได้ยินเสียงเขา จะได้รู้ว่ามีอะไรเดินมาหาเราหรือเปล่าอย่างเงี้ยค่ะ ก็ฟังเสียงธรรมชาติ เสียงนกร้อง เสียงอะไรเงี้ยไปด้วย มีความสุขค่ะ น่าจะหมดแล้ว เดินดูรอบๆนะคะ นี่ทุกคนได้ประมาณนี้